รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของนายธีรวัตร กมลช่วง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองโนวิทยาคาร โรงเรียนหนองโนวิทยาคาร อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน จากการดำเนินงานพัฒนาตามข้อตกลง PA ในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา นายธีรวัตร กมลช่วง ได้บริหารจัดการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนหนองโนวิทยาคาร โดยสังเขปตามประเด็นตัวชี้วัดในการพัฒนางานตามข้อตกลงได้แก่ ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง โรงเรียนหนองโนวิทยาคาร บริหารภายใต้หลักธรรมาภิบาล และหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี ยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาในรอบปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีการสวอตวิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย และความต้องการของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และสนองตอบวิสัยทัศน์ของโรงเรียน รวมถึงมีการประชุมบุคลากร เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ และเป้าหมายตามตัวชี้วัดในการประกันคุณภาพการศึกษา และเสนอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนจัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษาทั้งระดับประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการนี้โรงเรียนหนองโนวิทยาคารได้รับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกรอบที่ ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยผลการประเมินในร่างรับรองผลการประเมินจากสมส อยู่ในระดับดีมาก การพัฒนาศักยภาพของครูผู้สอน ผู้บริหารมีการกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู โดยจัดให้มีการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูดำเนินการให้เกิดห้องเรียนคุณภาพ เพื่อมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีสมรรถนะตามมาตรฐานการศึกษา โดยดำเนินการทุกชั้นเรียน ส่งเสริมให้มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน สนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น จัดหาสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน การพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามมาตรฐาน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมที่ตนเองชอบ จัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้และเกิดทักษะในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมให้ครูมุ่งเน้นด้านวิชาการ ยึดหลักความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้งส่งเสริมการอ่าน การคิดวิเคราะห์ เพื่อรับการทดสอบระดับชาติ ทั้ง อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต รวมถึงส่งเสริมทักษะด้านกีฬา และความสามารถด้านดนตรีพื้นบ้านอีสาน ให้ผู้เรียนได้พัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น การพัฒนาอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โดยจัดภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้สะอาด สวยงาม ปลอดภัย สร้างวัฒนธรรมองค์กรให้รัก และหวงแหนโรงเรียนของตนเอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้บริหารได้กำหนดประเด็นเรื่อง การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้หนองโนโมเดล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โรงเรียนหนองโนวิทยาคาร ได้ดำเนินการคือร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาความต้องการของสถานศึกษา และรวมกันวางแผนการดำเนินงาน การกำหนดเป้าหมาย โดยเน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม และดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ตามแนวทางรูปแบบและนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาหนองโนโมเดล มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาครู และส่งเสริมการผลิตสื่อ จัดหาสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูได้ใช้เทคโนโลยี สื่อออนไลน์ ในการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนางานตามรูปแบบนวัตกรรมการบริหารหนองโนโมเดล โดยขับเคลื่อนร่วมกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยยึดนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ มีการสังเกตชั้นเรียน กระบวนการนิเทศภายใน สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการดำเนินงานทั้งหมดที่กล่าวมา มีผลทำให้ห้องเรียนทุกระดับชั้น มีพัฒนาการที่สามารถเป็นผลสำเร็จ ให้เกิดห้องเรียนคุณภาพ ได้มาตรฐาน ห้องเรียนน่าอยู่ ครูสอนดี นักเรียนมีสมรรถนะ ผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา โรงเรียนหนองโนวิทยาคารได้พัฒนาทุกด้าน ประสานงาน และเป็นโรงเรียนหลัก ในการพัฒนางานของกลุ่มโรงเรียนหนองโนห้วยโจด รวมถึงการรับเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งของกลุ่มโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่การศึกษาเช่น การเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนต้านยาเสพติด ในสถานศึกษาของเขตพื้นที่ ในรอบคัดเลือกระดับอำเภอ การรับเป็นเจ้าภาพสถานที่ในการจัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานที่เกิดกับผู้เรียนได้แก่ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเครื่องร่อนแบบเดินตาม ป หนึ่ง ถึง ป สาม รับตราพระราชทานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนหนองโนวิทยาคารมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทุกด้านให้ได้มาตรฐานการจัดการศึกษา และเป็นสถานศึกษาคุณภาพ ที่จะเป็นแหล่งทรัพย์วิชา ผู้เรียน ชุมชน สังคม ให้เกิดความยั่งยืนตลอดไป